หากมันเหนื่อยก็ปล่อยวางลงสักพัก หรือมันหนัก ก็วางลงปลงสักหน่อย วาสนายังไม่มาอย่าใจน้อย พึงรอคอยคงวันหนึ่งถึงวันเรา ทรัพย์สมบัติตามไปได้แค่วันตาย มิตรสหายไปกับเราแค่วันรวย คนรักส่งเราได้แค่ป่าช้า แต่ที่จะตามเราไปได้ถึงชาติหน้า คือผลของบุญและบาปเท่านั้นเอง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทางข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 15 ข้อคิดเพื่อชีวิตที่มีความสุข ท่านผู้ฟังครับ และก็แน่นอนครับว่าก็คงจะไม่มีใครที่อยากจะมีความทุกข์ ก็เพราะว่าคนเราโดยมากนั้น ก็ล้วนแล้วแต่ต้องการความสุขด้วยกันทั้งนั้น และหากว่าเราก็อยากที่จะมีความสุข ก็ขอให้ได้มาพิจารณาทั้ง 15 ข้อคิด เพื่อชีวิตที่มีความสุขในทุกวัน ก็มีให้ได้พิจารณากันดังนี้ครับ ในข้อที่ 1 เมื่อมีความสุข ก็ขอให้มองความสุข แล้วก็รู้สึกกับความสุข แต่ก็ให้เว้นที่ว่างเอาไว้บ้างครับ ว่าความสุขนั้นมันก็ย่อมจะมีวันจากเราไป ไม่ช้าก็เร็วครับ ข้อที่ 2 เมื่อมีทุกข์ ก็ขอให้มองความทุกข์ แล้วก็วางจิตใจไว้เหนือทุกข์ ทุกส่วนทุกข์ เราส่วนเรา ยกจิตยกใจของเราขึ้นจากความทุกข์ให้ได้ ด้วยการกำหนดความเป็นกลาง มองความทุกข์เหมือนเราไม่ได้เป็นผู้ทุกข์ครับ ข้อที่ 3 ทำปัจจุบันตรงหน้า ระหว่างการดำเนินชีวิตที่เราได้ใช้ชีวิตไปในแต่ละวัน เราก็ควรที่จะมีสติ แล้วก็ระลึกรู้ว่าในขณะนี้ตนเองกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ ก็ให้อยู่กับงาน กำลังเดินอยู่ ก็อยู่กับการเดิน มองต้นไม้ก็ให้เห็นเป็นต้นไม้ มองฟ้าให้เห็นเป็นฟ้า ฟังเสียงนกร้องก็ขอให้ได้ยินเสียงนั้น เหล่านี้ก็คือการกำหนดใจลงสู่ปัจจุบันทั้งสิ้นครับ ข้อที่ 4 ความเลวที่เรากำลังทำอยู่ ควรที่จะละ ลด และก็เลิกไปเสีย แต่ก็ไม่ต้องไปโทษไปโกรธเคืองตนเองครับ ขอเพียงแค่เราพยายามที่จะควบคุมคำพูด ตลอดถึงการกระทำของเราให้มันอยู่ในคุณงามความดี ก็เพื่อที่จะไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ต่อตนเองและก็ผู้อื่นครับ ข้อที่ 5 ความดีที่เรามีอยู่ ก็ควรที่จะเพิ่มพูน ควรที่จะส่งเสริมให้งอกงามยิ่งๆขึ้นไป ขอให้เราได้ภูมิใจในความเป็นคนดีของตนเองครับ ก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงความดีเล็กๆ แต่ทว่าต้นไม้ใหญ่นั้น มันก็เคยเป็นต้นกล้ามาก่อนเช่นกันครับ ควรที่จะสร้างเหตุปัจจัยให้ความดีของตนได้เติบโตเจริญงอกงามต่อไปครับ ข้อที่ 6 รักผู้อื่นให้มากขึ้น ไม่เช่นนั้น เราก็ไม่อาจจะรักตนเองอย่างถูกต้องได้ ก็เพราะว่าความรักนั้น มันก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ผ่านการรักผู้อื่นครับ ก็จงรักผู้อื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัว จงให้โดยที่เราไม่หวังผลตอบแทน ฝึกตนเองให้เป็นผู้ให้ที่รู้จักการให้เป็นจริงๆครับ แล้วความรักที่เรางงๆอยู่ ก็จะเดินไปสู่ความรักที่แท้จริงได้ครับ ข้อที่ 7 ความคิดที่โหยหาอดีต และความกังวลในอนาคตนั้น มันก็ถือได้ว่าเป็นความคิดที่สูญเปล่าครับ และก็เป็นโทษเสียเป็นส่วนใหญ่ด้วย ก็ถ้าเป็นไปได้ เราก็ควรที่จะคิดให้มันน้อยลง และก็ให้แทนที่ความคิดที่ไร้ประโยชน์เหล่านั้น ด้วยการทำสมาธิ กำหนดลมหายใจ หรือการพิจารณาชีวิตในมุมที่มันสร้างสรรค์ เราจะต้องตระหนักว่าความทุกข์มันก็คือก้อนความคิด ที่ได้สร้างมาจากเวลาที่มันนอกเหนือจากปัจจุบันครับ แล้วเมื่อเรารวมใจของเราลงสู่ปัจจุบันได้เมื่อไหร่ ทั้งเรื่องราวในอดีตและอนาคต มันก็จะไม่สามารถมาทำร้ายเราได้ครับ ข้อที่ 8 ทำลายวงจรอุบาทของชีวิต ด้วยการใส่กิจกรรมดีๆเข้าไป เช่นการที่เราตื่นให้เช้าขึ้น หรือการกำหนดเวลาในการกินอยู่หลับนอน การขับถ่ายให้มันเป็นเวลา หรือเราก็อาจที่จะใส่ตารางการออกกำลังกายลงไปบ้างครับ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้จิตวิญญาณของตนได้ตระหนักถึงความเป็นระบบระเบียบของชีวิต อย่าใช้ชีวิตแบบเดิมๆมากเกินไปครับ ก็เพราะว่านั่นมันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโรคซึมเศร้า และก็ปัญหาทางใจอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมายครับ ข้อที่ 9 จงรักในหน้าที่ของตน และก็พยายามที่จะเชื่อมโยงหน้าที่ของตนไว้กับประโยชน์ของผู้อื่น หรือประโยชน์ของสังคม เราก็จะต้องคิดให้ออกครับ ว่าหน้าที่ของเราสามารถที่จะช่วยอะไรต่อสังคมหรือต่อผู้อื่นได้บ้าง และก็ให้เราขยายความรู้สึกนึกคิดตรงนั้น ให้งอกงามในใจ การงานของเราก็จะเปลี่ยนจากการทำงานเป็นการทำบุญ กลายเป็นคนที่มีใจและหน้าที่อันเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาครับ ข้อที่10ย้ำเตือนตนเองอยู่เสมอว่าสิ่งต่างๆนั้นอยู่ได้ด้วยเหตุปัจจัย อย่าคาดหวังในผล แต่จงได้สร้างเหตุ อย่าคาดหวังในรักที่ดี แต่จงสร้างเหตุแห่งรักที่ดีครับ อย่าไปคาดหวังในความร่ำรวยให้มันมากเกินไป แต่จงสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยให้มันเกิดขึ้น สิ่งนี้เองก็คือการกระทำทุกอย่างด้วยจิตที่ว่าง เมื่อทำทุกอย่างด้วยจิตว่างได้แล้ว ชีวิตก็จะพบกับหนทางแห่งความดีงามและความสุขได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่11มองไปรอบข้าง แล้วก็ลองถามกับตนเองว่า มีใครบ้างที่มีความหมายกับชีวิตของเรา แล้วมีใครบ้างที่มีบุญคุณกับชีวิตของเรา บุคคลเหล่านี้ก็คือบุคคลที่เราจะต้องดูแลครับ ก็ไม่อาจที่จะละเลยได้ ขอให้ได้มองไปยังเขาเหล่านั้น แล้วก็ถามกับตนเองว่า เราจะทำอะไรเพื่อเขาได้บ้าง และก็ลงมือทำในทันที อย่าได้รีรอ ก็เพราะว่าเวลามันก็ไม่อาจจะย้อนคืนมาได้ใหม่ครับ ข้อที่12อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ดี อย่าพูดโกหก อย่าพูดความจริงที่ไร้ประโยชน์ อย่าพูดจาทำลายน้ำใจบุคคลอื่น อย่าพูดจาดูถูกตนเอง และก็อย่าพูดอะไรที่มันทำลายสังคม บุคคล และศาสนาที่ตนนับถือครับ ข้อที่13จงฝึกจิตใจของตน ขัดเกลาจิตใจของตนด้วยกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ ฝึกคิดอย่างเท่าทัน ฝึกสมาธิ ฝึกกำหนดรู้ตามจริง ก็เพราะว่าชีวิตมันก็คือสิ่งที่ไม่มีความแน่นอนครับ และมันก็ไม่อาจที่จะคาดเดาอะไรได้ ฉะนั้นแล้ว เราก็จึงจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เราจะต้องเตรียมความแข็งแรงของจิตใจไว้ ก็เพราะว่าการทำใจ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยสำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกฝนครับ ข้อที่14ของขวัญที่ดีที่สุดก็คือรอยยิ้ม กำลังใจ และความจริงใจ เราก็จึงควรที่จะแจกจ่ายของขวัญเหล่านี้ไปยังผู้คนที่เราได้พบเห็นครับ การมอบรอยยิ้ม การให้กำลังใจ ให้ความจริงใจแก่กัน ก็ให้เราทำให้มันเป็นนิสัย แล้วมิตรภาพดีๆ ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ในทุกวันครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่15 ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เราได้บอกกับตัวเองไว้ครับ ว่าสิ่งนั้นมันก็จะผ่านเราไปเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ทุกข์ ดีใจ เสียใจ ก็ขอให้เราได้มองดูเวลา ให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมัน ขอให้เราจงได้อดทน มีความเข้มแข็ง แล้วก็อย่ายอมแพ้ในสิ่งใดก็ตาม ขอให้เราได้ขอบคุณตัวเราเอง ที่เราก็สามารถจะพาชีวิตของเรามาจนถึงในทุกวันนี้ได้ ขอบคุณลมหายใจของเรา และสรรพสิ่งทั้งหลายที่ได้ให้โอกาสเราได้เรียนรู้ชีวิต และสร้างสติปัญญาให้เจริญงอกงามในจิตวิญญาณของเราได้ ขอให้เราได้บอกกับตนเองเสมอครับ ว่าเราก็คือบุคคลหนึ่งที่มีความโชคดีที่สุดในโลกแล้ว ที่ได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเราเอง ก็ขอให้เราจงได้ใช้มัน จงใช้ชีวิตทำชีวิตของตนเองให้มีคุณค่าที่สุด ให้สมกับที่เราได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐในชาตินี้ครับ ขอให้โชคดี ให้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆด้วยกันทุกคนนะครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง วิชาศักดิ์สิทธิ์ ขอบุญบารมีในทุกภพทุกชาติของตนเองให้มาช่วยในยามวิกฤต ท่านผู้ฟังครับ แน่นอนครับว่าเวลาที่เราเผชิญกับวิกฤต เผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน ครอบครัว ความรัก ตลอดถึงปัญหาต่างๆ จิตเราก็จะตกมาก และหากว่าไม่มีการฝึก ไม่มีบุญช่วยด้วยแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ยากครับ ที่เราจะสามารถรอดผ่านมันไปได้ง่ายๆ และวิชาศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้ มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้ มันก็ไม่ยากเกินกำลังของเราครับ และก็เป็นสิ่งที่ควรจะเร่งทำในยามที่ชีวิตเผชิญกับวิกฤต หรือแม้แต่ตอนที่ชีวิตดีอยู่แล้ว ก็อยากที่จะให้กระแสบุญของตนได้หนุนนำอย่างต่อเนื่อง ก็ถ้าสามารถที่จะทำได้ ก็จะยิ่งเป็นการดีครับ และวิธีการนั้นก็ให้เราทำแบบนี้ 1. ก็คือสร้างบุญใหม่ให้มันครบ ทั้งทาน ศีล ภาวนาในทุกๆวันครับ ก็ต้องขอย้ำว่าในทุกวัน ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำจริง และก็จะต้องเป็นผู้ที่ทำเอง ก็คือในตอนเช้าก็ให้เรารวมจิตจนพร้อม และก็สวดมนต์และมีภาพพระพุทธรูปตรงหน้า เพื่อที่จะรวมจิตเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ก่อนเวลาที่เราจะได้สวดมนต์นั้น ก็ให้เราได้กล่าวคำอัญเชิญด้วยภาษาที่ธรรมดา ก็ให้เราว่า ขอเมตตาอัญเชิญพรหมเทพเทวา ทั่วสากลโลก และโดยเฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ กัลยาณมิตร ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ที่เคยได้สร้างบุญร่วมกันมาในทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวร โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะมาร่วมส่งผลอุปสรรคกรรมในขณะนี้ ขอจงได้มาร่วมสร้างบุญ มารับบุญแห่งทาน ศีล ภาวนาในครั้งนี้ ในส่วนนี้นั้น เราก็สามารถที่จะดัดแปลงให้มีความเหมาะสมตามแต่ที่จะถนัดครับ สำคัญก็ที่จิตที่อัญเชิญ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้ว ก็ให้เราเริ่มสวดมนต์ โดยการเริ่มจากสมาทานศีลห้าก่อน ต่อด้วยบทพุทธคุณต่างๆ ประกอบด้วยคาถาเงินล้าน3จบ แนะนำว่าก่อนเริ่มก็ให้เราจัดเตรียมเงินไว้ใส่ถ้วยซะก่อน จากนั้นก็ให้เราตั้งจิตให้นิมิตว่าตนเองกำลังที่จะใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า และก็ให้สวดคาถาฉิมพลี หรือคาถาพระศิวลีต่ออีก5จบ แล้วก็นำเงินใส่ถ้วยอีกครั้ง จิตตั้งนิมิตว่ากำลังจะใส่บาตรพระศิวลี และเมื่อเราสวดบทสุดท้ายจะทำสมาธิต่ออีกสักครู่ เพื่อที่จะพิจารณาถึงการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ความไม่เที่ยงทั้งหลายจนเราพอใจแล้ว สุดท้ายจะสวดบทพระมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู พร้อมๆกับแผ่เมตตาจิตออกไปอย่างไม่มีสิ้นสุด เมื่อเราสวดเสร็จก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีแล้วครับ ก็ให้เราได้สร้างบุญครบ ทั้งทาน ศีล ภาวนา จากนั้นก็ให้เรากล่าวคำอธิษฐานจิตดังต่อไปนี้ครับ ว่าขอบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ และผลบุญของข้าพเจ้าที่ทำมาแล้วในทุกภพทุกชาติ ขอจงได้รวมเป็นมหาบุญกุศล น้อมถวายเพื่อโมทนาพระคุณความดี เพื่อขอขมา ขออโหสิกรรมต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า พระอรหันตสาวกทุกพระองค์ที่เคยมีมาในทุกกับทุกกัน ตลอดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ กัลยาณมิตร ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ที่เคยได้สร้างบุญร่วมกันมา ในทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวร โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวร ที่กำลังจะมาร่วมส่งผลอุปสรรคกรรมในขณะนี้ และก็ขอบุญแห่งทานบารมี ที่ข้าพเจ้าทำมาในทุกภพทุกชาติ โปรดมาส่งผลนับตั้งแต่บัดนี้ ขอบุญแห่งศีลบารมีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วในทุกภพชาติ โปรดมาส่งผลนับตั้งแต่บัดนี้ ขอบุญแห่งการเจริญสมาธิภาวนา ที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วในทุกภพทุกชาติ โปรดมาส่งผลตั้งแต่บัดนี้ ขออำนาจบุญแห่งทาน ศีล การเจริญสมาธิภาวนา ที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้ว โปรดได้พาข้าพเจ้าให้ได้ผ่านพ้นอุปสรรคกรรมในเรื่อง ตรงนี้ก็ให้เรากล่าวเรื่องที่กำลังเผชิญที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตในตอนนั้นครับ หากไม่รู้ว่าจะกล่าวอะไร ก็ให้เราพูดว่า ขอให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคปัญหาไปอย่างราบรื่นในทุกเรื่องโดยเร็วพลันเทิน ในส่วนของคำกล่าวอธิษฐานนั้น ผมก็จะทำการปักหมุดไว้ให้ในด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับ ในส่วนของเรื่องราวในข้างต้นที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลนั้น ก็ขอให้ทุกๆท่านโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านเองนะครับ ในส่วนที่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนั้น จะทำหรือไม่ทำก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่ตัวท่านเองครับ ผมก็มีเพียงแค่หน้าที่แนะนำบอกทางได้เท่านั้น จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่บุญของท่าน กรรมของท่าน และก็อย่าลืมครับว่าเราจะต้องทำบุญกุศลในทุกวัน ใครที่ไม่มีเวลาสวดมนต์ ก็ขอให้สร้างทานในด้านอื่นๆ ตามจริตบุญของตนได้ครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อยากให้กำลังใจกับคนที่กำลังผิดหวังกับความรักทุกคน ท่านผู้ฟังครับ ในขณะที่เรากำลังคิดถึงคนคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา เขาคนนั้นก็อาจจะกำลังคิดถึงคนอื่นอยู่ก็เป็นได้ครับ และในบางครั้งก็อาจจะมีคนที่คิดถึงเราโดยที่เราก็ไม่ได้สนใจเลยเช่นกันครับ ใครที่กำลังผิดหวังในเรื่องของความรักอยู่ บางครั้งการที่เราได้ฝันไปคนเดียว มันก็อาจจะดีกว่าการที่เราได้รู้ความจริง ที่ว่าสิ่งที่เราคิดทั้งหมดนั้น มันก็คือความฝันของเราเองเพียงคนเดียว ฉะนั้นมันก็จึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกครับ ที่คนส่วนใหญ่มักที่จะเลือกที่จะจมปลักอยู่กับความฝัน มากกว่าที่จะได้รับรู้ความเป็นจริง ซึ่งก็คือการที่เราไม่ยอมรับความเป็นจริงนั่นเองครับ การที่เราไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจเขา มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้า เราก็อาจจะเป็นที่สอง ซึ่งมันก็ยังดีกว่าการเป็นที่สามที่สี่ และหากว่าเรากลายเป็นที่10ในใจเขา ก็ขอให้ได้คิดเอาไว้ครับ ว่ามันก็ดีกว่าเราไม่มีความสำคัญอะไรเลยในใจเขา แต่ก็ขอให้ได้จำเอาไว้ครับว่า หากหัวใจของเรายังไม่ร้องไห้ออกมาดังๆ พร้อมกับพูดกับตัวเองว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกินแล้ว ก็ได้โปรดห้ามใจเถอะครับ ก่อนที่มันจะอ่อนล้าไปกว่านี้ กับการที่เราจะรู้สึกรักใครสักคนนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องใช้ความพยายามอะไรเลยครับ แต่ทว่ากับการตัดใจต่างหากล่ะครับ ที่มันจะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก ก็จะต้องใช้ความพยายามอย่างมากมายจริงๆ ก็จึงอยากที่จะขอให้เราได้ลองชั่งน้ำหนักในใจของเราดูสิครับ ว่าความสุขในยามที่เราได้สบตากับเขา กับความทุกข์ยามที่เราจะต้องคอยหลบตาเขา อันไหนที่มันหนักหนากว่ากัน ก็อย่าได้โทษตัวเองเลยครับ ที่ได้มาเจอเขาในตอนที่มันสายเกินไป แล้วก็อย่าโทษเขาที่ไม่มีใจให้กับเรา อย่าไปโทษโชคชะตาที่ทำให้เราได้พบกัน แต่ก็ไม่ได้ทำให้เราใจตรงกัน แต่ก็จงได้ยิ้มให้กับตัวเองครับ ที่อย่างน้อยๆถึงจะพบกับเขาคนนั้นสายเกินไป แต่อย่างน้อยๆเราก็ยังได้มีโอกาสได้พบ ก็ขอให้ได้มอบรอยยิ้มให้กับเขาไป ที่ถึงเขาจะไม่ได้ให้ใจเรามา แต่ก็ยังได้รับหัวใจของเราไป ยิ้มให้กับโชคชะตาที่ยังทำให้เราได้รู้จักกัน เราควรที่จะดีใจด้วยซ้ำครับ ที่ในครั้งหนึ่ง เราได้มีโอกาสเจอคนที่เราอยากที่จะเก็บเอารอยยิ้มของเขาไว้คนเดียว เราได้มีโอกาสเจอคนที่เราใส่ใจมากกว่าตัวเราเอง คนที่ทำให้เราหัวเราะและก็ร้องไห้ได้มากมาย คนที่เพียงแค่ยิ้มของเขา ก็สามารถที่จะเปลี่ยนวันที่หม่นหมองให้กลายเป็นวันที่สดใสได้ เท่านี้มันก็เพียงพอแล้วครับ แค่การที่เราได้เห็นคนที่เรารัก ได้เห็นเขาหัวเราะอยู่กับใครสักคนที่เขารักมากที่สุด นั่นมันก็เกิดเป็นความสุขที่เกิดจากการได้รักอย่างจริงใจได้อย่างแท้จริงครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ